ค่ะตามสัญญาค่ะว่าเราจะเก็บภาพบรรยากาศงานวันเกิดน้องทิสามานะคะเมื่อวานน้องทิสาพร้อมครอบครัวรวมไปถึงแฟนคลับนะคะกว่า
ค่ะ
30 ชีวิตค่ะเดินทางกันไปทำบุญวันเกิดล่วงหน้านะคะเพราะว่าเกิดจริงเนี่ยคือวันที่ 11 เมษายนนะคะถวายสังฆทานเลี้ยงพระเพลที่วัดใหม่เสนาบรรยากาศนี้เขาบอกว่าอบอวลไปด้วยความรักและก็ความเอาใจใส่ของแฟนคลับที่สนิทสนมกับครอบครัวมากๆงานนี้นี่ก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ สังเกตเห็นหนุ่มหน้าใสที่อยู่ข้างกายสาวทิสานะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะน้องชายสุดรักสุดหวงนั่นเองไหนโอ้โหหล่อนี่นา
โอ้โอ้รอรอรอ
โอ้ นี่ค่ะแล้วจากนั้นนะคะพอช่วงบ่ายๆค่ะหลังจากที่วัดเนี่ยนะคะ
เหมือนกันเป๊ะ
นี่น้องชายเขาหน้าเหมือนกันเลยเนาะ
<laughs> เหมือนที่สาซอยผม
ทำท่าคันปากให้เราด้วยอ่ะ
เออ
ช่วงบ่ายเขาย้ายมาอีกที่หนึ่งค่ะคุณไปกินเลี้ยงกันอย่างเป็นกันเอง นี่ไงแฟนคลับหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์นะคะแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือเดี๋ยวดูค่ะ อุ้ย
เป่าไม่ดับ
เทียนเป่ายังไงก็ไม่ดับอ่ะ
อ๋อ
พี่สาเป่าจนเทียนเปียกเลยอ่ะเค้กเปียกไปหมดเลยอ่ะ
ช็อกโกแลตละลายแล้วอ่ะ
ใช่นะ
มีเพื่อนมาด้วยเมื่อกี้
รุ่นพี่ในวงการใช่น้องเมย์อรวรรณสาไอซ์อธิชนันนะคะก็มาด้วยแต่
อ๋อ ครับ
ใครคะ ไม่น้องชายเฮ้ยแอบถ่ายเนี่ย100นะฮะ
ชื่อบอลครับ
ชื่อบอลค่ะ ช่วงนี้น้องไปเรียนต่างจังหวัดด้วยเรียนมช.ปิดเทอมก็ลงมานานๆจะเจอกันทีก็เลยต้องตัวติดนิดนึง เป็นคนพูดน้อยแล้วก็งงๆค่ะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
น่ารักเรียบร้อยค่ะ
ก็น่ารักเป็นกันเองเป็นกันเองว่า
ลูกผู้ชายไม้ตะพด
ลูกผู้ชายมาตะพดค่ะ อบเชยกับไม้ค่ะ
หนีก็ล่าซ่าก็รักแล้วก็เรื่องเงาค่ะ
ค่ะก็ เงาค่ะรออยู่ค่ะ
บางทีเวลาอยู่กองละครไงคะไม่ได้ออกมาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงกันไม่ได้เจอหน้ากันเลย ก็ขอขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่ แล้วก็ยังคอยอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
น่ารัก
ค่ะแหมก็ต้องขอ happy birthday นะเพราะยังไงก็ยังไม่ถึงวันเกิดจริงๆแต่ถ้าเกิดแฟนคลับที่ไม่ได้ไปร่วมงานอยากจะติดตามผลงานของน้องทิสานะคะตอนนี้ถ่ายอยู่2เรื่องก็คือหนีก็ล่าซ่าก็รักโอ้โหยังไงก็ไม่รอดว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ โอ้โห
ประกบกับคุณวีรภาพแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเงาเห็นไหมตามตัวตลอด
เออ
ประกบกับคุณเคลลี่นะมีมรกตเล่นด้วยแล้วเดี๋ยวติดตามภาพกิจกรรมความสนุกในงานแบบเต็มๆได้ทางรายการ สเก็ตบันเทิงนะคะสกิดค่ะ
ก็ได้คล้ายๆกันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องของ
ก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไร เออ
ผงธุลีเล็กๆยิบย่อย
หยิบย่อยหยิบย่อย สะเก็ดสะกิด
ก็สะกิดปุ๊บสะเก็ดออกมาเลยไง
สะกิดมันอย่างนี้นะสะเก็ดมันเป็นแผ่นๆ
เออก็สะกิดแล้วสะเก็ดออกมา
ดีออก สะเก็ดกิจบันเทิงอย่างนี้ไงสะเก็ดเกต
เออ
ก็ได้ขอบคุณเพื่อนๆนะ
งี้ จ้ะ
<laughs>